สวัสดีทุกคนนะจ้าวันนี้มาสำรวจป่าแล้วก็นี่ ยุง เอาฉีดไม่ได้ ปีกหมวกโอ้ย เขาตา เราต้องพกจ้ะเพราะว่าอะไร ยุงหลายแท้ๆจ้ะ ตบหน้าตัวเองมันไม่คุ้มหรอกจ้ะ ไปดูกันเด้อจ้ะมาอ่าไม่ได้มาเก็บขายเด้อจ้ะมาสำรวจป่าแล้วก็เก็บ อ่าไปแค่พอกินจ้ะอ้อก็จะเก็บไปอบแห้งจ้ะปีนี้ก็อ่าเป็นปีที่ อ่าอ้อไม่มีที่ขายเนาะมันลำบากจ้ะไม่ใช่ว่ามันจะ perfect เสมอไปจ้ะอ้อก็บอกปัญหาของแต่ละปีให้ฟังแล้วจ้ะว่าอ้อน่ะ อ่าถ้ามีที่ขายน่ะ สู้ตายเลยจ้ะแต่ไม่มีที่ขายว่างงานเองไปดูกันดีกว่าจ้ะว่ามันจะดกไหมจ้ะตามมาเด้อ ฉีดยากันยุงก็ยังตามมานั่นน่ะ <laughs> ตลกตลกตั้งแต่ทางเข้ามานี่ ยังไม่มีรอยคนเก็บจังนิดเลยจ้ะ ลูกก็ น้อยไม่ใหญ่จ้ะ ลูกค้าก็อยากได้แล้วจ้ะแต่ว่ามัน เอ่อ มันเปรี้ยวจ้ะ มันเปรี้ยวอยู่เลยเนี่ย อ้อมีลูกค้าแค่หกถังเด้อจ้ะออเดอร์ของอ้อเนาะ ก็ <laughs> จะรอเก็บเฮ็ดจ้ะว่างงานปีนี้ อยากได้ อืมต้นนั้นดกแก ไปดูตั้งต้นดกดีกว่า อยาก มีร้านค้าที่มัน เขารับซื้อแบบไม่อั้นอะ แต่ก็อยู่ไกลโพดเว้ยตุ๊กตา โอ้โหดกจริงๆพี่น้อง ดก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 ดูอ่ะ นี่อืม ดกแก ดูต้นหนึ่ง ดกแท้ๆ โอ้ เองเก็บดกๆนี่แหละไม่ต้องไปทางอื่นหรอกนะ ไปไกลก็เหนื่อยนี่ ดูว่า ดู โอ้ย มีของแต่ไม่มีที่ขายเนาะ ลำบากแท้ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมมาเบาะมานั่ง แต่ไม่เป็นไรดอก เก็บแป๊บเดียว พอแต่ว่าเอาไป อบ แฟนก็จะเอาไปทำเป็นขนม การเสย ตักแต่ไม่เสยกว่าเนี่ยเห็นไหม ที่ตัก เอ็งเก็บทีละเม็ดไม่ไหวจ้ะ ถ้าดกได้หลายนี่สวบเอาสวบเอาด้วยจ้ะ โอ้ นี่ควรเลยจ้ะ นี่ ขวดมัน อีกใหญ่เลยจ้ะ อยากให้มันดูใกล้ๆเด้ คิดถึง เมื่อ ใหม่ๆเด้เขารับไม่อัน เก็บ ตายแหละ ผลไม้ดกแบบนี้ มาดูกันใกล้ๆ สวย นี่ มาดูพวงนี่จ้ะเห็นไหม ใหญ่ๆเลย สวย นี่ แป๊บเดียวค่ะหมดแล้ว มองทางไหนก็ดกดู อุ้ยสยะเลย งามเก่ง เดี๋ยว ตั้งกล้องถ่ายตรงกันเด้อเก็บให้ดู
จากบ้านแชอจากแม่ที่รอคอยทางท่องคำว่าสู้อยู่ทุกก้าวย่างบนเส้นทางที่ยังยาวไกล มาอยู่ฟินแลนด์ดินแดนอันศรีวิไลคิดถึงหน้าแม่แล้วน้ำตาไหลลูกอยากกลับไปแช่ออ สาวแซวลบคำว่าท้อจากใจไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้กลับไปแซ่ออ ลูกยังจำมัน ในวันจากน้ำตาไหลคลอสู้ทุกวันเพื่อฝันที่รอผู้สาวแซ่ออลืมท้อจากใจ
ถอดออกถอดเขาถุงมือไม่ได้ใส่ดอกจ้ะ มาตักกัน แฟนออว่าประมาณอาทิตย์หน้ากำลังพอดี ตอนนี้มันเปรี้ยวอยู่ รสชาติมันไม่ได้ มันไม่มันไม่อร่อย โอ้ดกดกดกตรงนี้ดกเกิน อยากเอากล้องมาซูมใกล้ๆแกไปเห็นใกล้ๆเลยเนาะเดี๋ยว เอากล้องใหม่ก่อนเด้อ มาดูใกล้ๆนี่ลูกมันเป็นยังไงเห็นไหม นี่ โอ้มองไม่เห็น แต่เองก็ ตัก เสย ค่อยๆค่อยๆเสยถ้าเองใช้ความแรง มันก็ทำให้ลูกแตก แป๊บเดียวได้จ้ะ
สาวแซอลบคำว่าท้อจากใจไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้กลับไปแซอ ลูกยังจำมัน ในวันจากน้ำตาไหลคลอสู้ทุกวันเพื่อฝันที่รอผู้สาวแซอลืมท้อจากใจ ถึงอยู่ต่างแดนแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินอยู่ต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแชออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุนตักมารดาที่บ้านแชออ สาวแชออคิดถึงกลิ่นดินแม่นาที่โรยใส่หัวเพื่อบอกใจเตือนตัวไม่ให้ลืมถิ่นดินแดนแซออมาอยู่เมืองใหญ่คิดถึงแม่นาน้ำตาไหลคลอคิดเห็นหน้าแม่ที่เฝ้าคอยรอ ผู้สาวแซออเลยท้อไม่
สมบัตินี้ชาก่อน
เป็น
ได้เท่านี้ ไม่ถึงครึ่ง นี่บลูเบอร์รี่ เดี๋ยวจะเอาไปคัด แล้วก็จะอบ กลับไทยจ้ะ มายุดปาก คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้ะเจอกันคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีก บ๊ายบาย